ไปหาปลูกค่ะ
สวยจะตายเป็นเอ่อเวลาไป
แต่แต่ไม่ใช่เวลาไอ้นี่ไง เวลาไอ้นี่มันเหี่ยวเงี้ยมันมันไม่สวย
อืม
แต่เวลามันออกดอกเนี่ยสวย
แล้วตัดออก
ดู
ถ่ายรูป สวยสวยสวย
อุ้ยพี่ชอบเนี่ยพี่จะไปหาซื้อปลูกบ้านเราบ้านเรามีขาย พี่จะปลูกสักสองต้นให้มันเป็นพุ่มต้นเดียวเลยแล้วก็เป็นกลมๆนะทำตัดให้กลมๆนะสวย
อืม อืม
เวลามันออกดอกต้นเนี้ย
มีแต่แบบเมืองเราเลยนะคะเนี่ย
อันนี้อันนี้พูดป่ะ อันนี้มันเหมือนเหมือนดอกไม้ปลอมอ่ะเนี่ยไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ย ไม่ปลอมของแท้
ปลอมจริง
ฮะ
ดอกไม้ปลอมดอกไม้ปลอมปลอม
ไม่ปลอมของแท้เฮ้อดูนี่มันร่วงอยู่นี่
มันร่วงอะไรดอกไม้ปลอม
ไม่ปลอม ไม่ปลอม
ปลอมนี่พลาสติกได้ยินเสียงไหม นี่
อ้าว
ปลอม
ไม่ปลอมพี่เห็นไหมเนี่ยเขาเด็ดอยู่ไหนเห็นไหมน่ะรอยเด็ดอยู่น่ะ
แต่ว่าทำไมมันแข็งพี่ก็จับดูสิ พี่ก็จับดูสิคะ
เออแต่มันแข็งแต่ว่ามันไม่ใช่ของปลอมของแท้เออ
จริงเหรอ ไม่ใช่หรอก
ดูใบสิ